กระบะงบ สองแสน กว่าบาทเราก็มีให้นะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ รถปี สองพันสิบสาม นะครับเลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าถึงหกพัน ตลอดทั้งสัญญา ไม่มีแบบขั้นบันไดหรือว่าดอกเบี้ยบอลลูนด้วยนะครับลูกค้า สำหรับคลิปนี้นะครับอมก็จะมารีวิวนะครับรายละเอียดนะครับสำหรับคันนี้ให้ดูนะครับรอบคันกันเลยนะครับว่าน้องให้อะไรกันบ้างนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่นะครับแวะเวียนเข้ามาชมคลิปนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์นะครับอมมีในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับให้อีกหนึ่งชุดเลยหรือจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับให้อีกหนึ่งชุดด้วยกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับ และในส่วนตัวคันนี้นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไม่เลยนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับเช็คว่ามีเหล่านี้นะครับสามารถนำมาคืนให้กับทางร้านได้เลยนะครับยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอมก็จะมารีวิวรอบคันให้ลูกค้าได้ดูกันชัดๆเลยนะครับว่านะครับกระบะสี่ประตูนะครับงบ สองแสน กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ ห้าถึงหกพัน ตลอดทั้งสัญญาได้อะไรกันบ้างนะครับ ออกสดก็ได้ออกผ่อนก็ดีนะครับในส่วนตัวกระบะใช้งานคันนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาชมรอบคันกันเลยนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับในส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับลูกค้าเป็นสีดำแบบรังผึ้งแบบนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้ Mazda สีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาในส่วนตัวไฟด้านหน้ากันบ้างนะครับไฟด้านหน้าได้เป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล้อแม็กนะครับลูกค้าแล้วก็ยางยางใหม่มากๆเลยลูกค้าอมอยากจะบอกว่ายางใหม่มากๆนะครับสติกเกอร์ยังอยู่อยู่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวล้อแม็กนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้อย่างที่อมบอกนะครับนะครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวล้อแม็กอีกหนึ่งชุดหรือจะเป็นชุดแต่งรอบคันอีกหนึ่งชุดกันเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้มานะนะครับกระจกมองข้างนะครับคันนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างนะครับว่าได้อะไรกันบ้าง นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดท้ายกระบะให้ดูนะครับ ราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะครับลูกค้านะครับเหลือ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่เครดิตดีนะครับสามารถนะครับใช้แบงค์สิบแบงค์เดียวในการออกรถได้เลยนะครับขอเป็นแค่อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาชมด้านในกันบ้างนะครับว่า คันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำทั่วทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นสีดำนะครับ ทั่วทั้งคันแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีหน้าจอแสดงผลมาให้นะครับ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับลูกค้านะครับ ที่สำคัญนะครับรถของทางร้านนะครับ ไม่มีกรอไมล์กลับไมล์แน่นอนลูกค้าสามารถเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะครับ ในส่วนตัวระบบแอร์นะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตามความชอบนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ครบครันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ ฟังเพลงนะครับ เชื่อมบลูทูธสามารถทำได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนตัวเกียร์นะครับ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับ มาในส่วนตัวระหว่างคนขับนะครับ และคนและข้างคนขับกันบ้างนะครับ จะมีในส่วนตัวที่วางแก้วที่วางขวดน้ำด้วยกันถึงสองอันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ ตรงนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่นะครับ เก็บสัมภาระได้นิดหน่อยนะครับ ลูกค้านี่เลยประมาณนี้ มาถึงในส่วนตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยจะเป็นสี ดำนะครับ มาพร้อมกับโลโก้นะครับ มาด้าสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัว ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟสูงนะครับ นะครับ หรือไฟเลี้ยวนะครับ ก็อยู่ข้างพวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาในส่วนของตัวด้านบนกันบ้างนะครับ ก็จะได้เป็นที่บังแดดนะครับ แล้วก็ ที่เปิดไฟแล้วก็กระจกมองหลังแบบนี้เลย นะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งด้วยกัน นะครับ ฝั่งข้างคนขับก็จะมีในส่วนตัวกระจกให้ด้วย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับ ที่ประตูฝั่งคนขับกันบ้างว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ปรับกระจกนะครับ กระจกมองข้างแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจก กระจกกระจกรถยนต์นะครับ ทั้งสี่ฝั่งสามารถปรับได้ที่ฝั่งคนขับได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านล่างกันบ้างนะครับ พามาชมในส่วนตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับลูกค้าห้องเครื่องแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับลูกค้าคันนี้ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะครับลูกค้าสามารถนะครับเข้ามารับชมในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับตัวรถจริงๆได้เลยนะครับยินดีมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะเข้ามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องด้านในนะครับ นี่เลยนะครับให้ดูกันชัดๆกันเลยนะครับในส่วนตัวห้องเครื่อง นะครับเดิมๆจากโรงงานเลยครับสวยๆแบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับคันนี้นะครับก็คือในส่วนตัว Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ คันนี้รถปี สองพันสิบสาม นะครับในงบ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน ตลอดทั้งสัญญา ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีนะครับลูกค้าสามารถคอมเมนต์แจ้งมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรืออยากให้โอมนะครับพารีวิวนะครับคันอื่นรุ่นอื่นประเภทอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์แจ้งขึ้นมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวรถเก๋งนะครับรถกระบะ นะครับหรือจะเป็นรถตู้ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับสามารถคอมเมนต์แจ้งมาได้เลยนะครับหรือว่าสนใจเป็นคันนี้เลยกระบะสี่ประตู Mazda บี ที ห้าสิบ ก็สามารถแจ้งเข้ามาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงอมติดต่อกลับอีกทีนึงนะครับหรือสำหรับลูกค้าท่านไหนที่นะครับอยากโทรเข้ามาสอบถามนะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง อีกครั้งนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือนะครับสะดวกเป็นแอดช่องทางบ้านเขียวเพื่อทักเข้ามาสอบถามพูดคุยก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท ห้าห้าห้า บี ห้าสาม ตัวแล้วก็ บี หนึ่ง ตัวนะครับชื่อ account จะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจยังไงสามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดรถยนต์นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดการออกรถยนต์ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับคลิปหน้าอยากให้รีวิวคันไหนก็สามารถคอมเมนต์แจ้งขึ้นมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ